คนท้องจ๊ะเอ๋วันนี้หมอมาเอาผ้าห่มผืนใหม่มาให้ด้วยนะ จะได้ไม่หนาว ตัวเล็กถอดเสื้อสะบัดก่อนนะ บีสองมา แม่เอาอันนี้มาให้ กินกับอันนี้อาหารเม็ดรสไซมอนอันนี้ อันนี้ฮีโร่แต่อันนี้ Smart Heart อืม อ่ะ Fit and Firm ไปเข้าไปกินข้างในนี้ เนี่ย เออไปไปกินซะลูกกินซะ วันนี้แม่มีกระดูกหมูให้กินด้วยนะ เออ มีแจกทั้งทั้งหมดเลยตันตาลด้วยตัวเล็กข้างนอกด้วยเดี๋ยวให้เฉาเว่ยให้เจ้าสัวด้วยมามีแจกหมด เดี๋ยวมีไปให้กลุ่มเจ้าน้ำตาลด้วยนะ วันนี้มีกระดูกหมู เออ แทะเล่นนะหนุกหนุกนะลูกอืม กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนคนท้องกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนลูก พื้นเสร็จละเอาผ้าสะบัดแล้วปูให้ละ ทีนี้วันนี้แม่มีกระดูกหมูให้กินเล่นอ่ะ เอาเลยลูกอ่ะแบ่งกันลูกแบ่งกันลูกเลือกเอาโอ้ยหัวโขกอีกแล้ว หัวโขกเหล็กนี่ประจำเลย <laughs> โอ้ยมึนไปหมดอ่ะกินเล่นลูกกินเล่น กินเล่นเลยลูก กระดูกหมูลูกแทะเล่นนะหนูก็มีความสุขของหนูนะเออแม่ก็อยากให้หนูมีความสุขดูคนท้องกระดิกหางจิดูคนท้องกระดิกหางจิ เออเออแทะเล่นลูกอืมเลือกเอาเลือกเอาจะเอาอันไหนเลือกเอาเลยลูกเอ้ยดูคนท้องกระดิกหางจิ อ่าลูกหมูมาให้ลูกอ่ะ อ่ะ อุ้ย อ่ะ อ่ะแม่เอากระดูกหมูมาให้ลูกแบ่งกันนี่แม่มีผ้าห่มผืนใหม่ให้นะคนท้องคนท้องชอบเผือกของใหม่ นะขอบคุณแม่ตุ๊กหรือยังขอบคุณแม่ตุ๊กนะคะ ส่งผ้าห่มมาให้คนท้องด้วยเห็นไหม เห็นไหมขอบคุณค่ะแม่ตุ๊กชอบไหมคะ คนท้องชอบไหมเนี่ยคนท้องพอปูเสร็จแล้วก็ เขาจะเห่อของใหม่รีบนอนเลย คนท้องชอบไหมคะ คนท้อง ชอบไหมคะขอบคุณแม่ตุ๊กยังคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ตุ๊กยังคะเห่อของใหม่เราอ่ะดูสิ ชอบขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๊กที่ส่งผ้าห่มมาให้คนท้อง <laughs> เขาเห่อของใหม่เขาอย่างเงี้ยพอเจอของใหม่เขาจะอย่างเงี้ยโอ้ยนอนกิ้งมีความสุข วันนี้เอาผ้าไปตากแดดให้ อืม น้องเล็กออกมาให้ บีสอง คุณท้องออกมาให้ บีสองครับบีสองครับมาให้ลูกอ่ะ บีสองครับบีสองครับอ่ะมาให้ลูกอ่ะ คนท้องให้เผือกของใหม่นะคะเป็นนอนผ้า น้องเล็กนอนกับแม่นะลูกวันนี้ได้ผ้าปูนอนผืนใหม่ เอาผ้านวมมา ปูให้นอน ชอบไหมคะ คนท้องชอบไหมคะเห่อของใหม่เนี่ย เห่อของใหม่คนท้องคนท้องชอบไหมคะ ชอบเนี่ยเห่อของใหม่นอนโอ้ยดีใจเนี่ยบ้าเห่อเนี่ยเราอ่ะชอบของใหม่เอ คนท้อง เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ บีสองตัวเล็กแม่เทอาหารเวลาแล้วก็ปิดพัดลมแล้วพัดลมจะเปิดอีกทีตอนเช้าเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้กลุ่มเจ้าน้ำตาลก่อนนะคะ นะ แม่ไปแล้วลูกเดี๋ยวแม่ ไปให้เจ้าน้ำตาลก่อนฝันดีนะคะฝันดีลูกนอนซะลูกมีผ้าปูนผืนใหม่แล้วนะ นอนซะลูกนอนซะห้องสะอาดหมดแล้วน้ำเต็มเต็มสะอาดหมดแล้วอ่าห้องสะอาดแล้วค่ะ ฝันดีนะคะลูกไปนอนนะวันนี้มีผ้าผืนใหม่แล้วไปนอนนะลูกนะ เนี่ยออกมาเอาผ้า ปูนอนมาให้แล้ว ตัวเล็กแม่สะบัดเสื้อแล้วนะคะใส่เสื้อให้แล้วนะลูกนอนซะลูกคนท้องนอนซะฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะฝันดีนะคะลูกฝันดีนะลูก พาไปนอนไปลูกไปไปนอนไป คนมาส่งแม่อ่ะขอบใจลูกไปฝันดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแม่เอาข้าวไปให้พี่น้ำตาลก่อนระวังรถระวังรถลูก ระวังรถระวังรถลูกเอ้ยคิดถึงแม่เปล่าหนาวไหมโหสงสารจังมานี่มานี่มานี่ลูกเด็กๆมาหาแม่มาโอ้โยงแล้วพี่น้ำตาลอยู่ไหนพี่น้ำตาลสามสีอยู่ไหนลูกดาวโอ้พี่วัวดีใจเจอคุณแม่เหรอลูกดูโยงดูโยงโอ้ดูแม่แดงแม่แดงตัวเล็กดีใจเจอคุณแม่ดูดูห่างดูห่างเป็นพัดลมเลยลูกมาแม่ไหมเอ้ยโยงแม่แดงพี่วัวตัวเล็กแล้วน้ำตาลสามสีอยู่ไหน น้ำตาลกับสามสีอยู่ไหนลูกอ่ะคุณแม่เอาข้าวให้ลูกกินนะคะ เอ้ยลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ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 เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะดาวอ่ะ อ่ะแม่แดงอ่ะอ่ะ กินซะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะใครอีกใครอีกอ่ะ ใครอีกอ่ะ อ่ะกินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะ อ่ะกินซะกินซะ กินซะลูกอ่ะ อ่ะกินซะลูกอ่ะ กินเลยลูกโยงกินเลยลูก กินซะลูก แม่แดงกินเลยลูกดาวกินเลยเอ๊ะสามสี สามสีกับน้ำตาลไปไหนเนี่ย ไปไหนมา แล้วน้องอยู่ไหนสามสีอยู่ไหนไปเรียกน้องมาบอกแม่มาแล้ว สามสีอยู่ไหนน้ำตาลไปเรียกน้องมาแล้วกินข้าวเดี๋ยววันนี้หมอม่ามีกระดูกให้แท้เล่นด้วยไปไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวหมอม่าเทไว้ให้เยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยหมอม่าเทให้เยอะแยะเลยไปกินข้าวก่อนแล้วสามสีอ่ะอุ้ยสามสีมาแล้วสามสีมาแล้วเอ้ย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 สามสีมาแล้วเออไม่ดุน้องไม่ดุน้องใครดุน้องแม่เตใครดุน้องแม่เตรักแม่หรือเปล่า ไม่ดุน้องเอายุ้ยเอายุ้ยกินข้าวกินข้าวกินข้าวลูกกินข้าวหนูมาเทให้เต็มเลย เร็วๆกินข้าวเลยเลยคนละถาดเนี่ยเร็วๆไปกินข้าวลูกไปกินข้าวลูกเออป่าป่าป่ากินข้าวเร็วๆมากินข้าวก่อนมีกระดูกหมูให้นะเล่นด้วยคนละอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนใครจะกินกระดูกหมูเนี่ยเนี่ย สามสีเอาเปล่า งอนอะไรแม่อีกเมื่อวานรถแม่ยางแตกกว่าจะทำอะไรเสร็จมันดึกแล้วแม่มาไม่ได้ มาตอนดึกเดี๋ยวเวลาเสียงดังคนแถวนี้เดี๋ยวเขาก็ด่าแม่อีกไม่ได้ลูกกิน ดีกัน ดีกันนะสู้ๆนะอากาศหนาวลูกสู้ๆแม่เป็นกำลังใจให้ลูก นะ กินก่อนลูกรักแม่กินข้าวก่อนน้ำตาลดีกันโอ้ยกินก่อน ดีกับแม่เปล่ารักแม่เปล่า อ่ะดีกันดีกันเมื่อวานรถแม่พัง <laughs> ยางแตก แม่ต้องไปเปลี่ยนยางมาสี่เส้นหมดไปหลายตังค์เลยลูกเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางด้วยโอ้ยอุ้ยต้องดีกันจุยจุยจุย <laughs> ดูแขนแม่ดิ เนี่ยดูดิโดนข่วนเนี่ยเลือดออกเลยต้องทาเบตาดีนเนี่ยดูดิ กินลูกกินก่อน กินก่อนลูก รักแม่ต้องกินข้าวลูกกินก่อนน้ำตาลกินข้าวก่อนดีกันนะ ดีกันนะโอ้แม่รู้ว่าหนาวเดี๋ยวแม่กอดเดี๋ยวแม่กอดแม่หอมกินก่อนกินก่อนไปแม่ไปเปลี่ยนน้ำให้ก่อนนะแม่ไปเปลี่ยนน้ำกินให้ก่อนนะ ทำลูกทำ โอ้แม่รักแม่รักลูก แม่รักลูก แม่รักกินข้าวก่อนแม่เปลี่ยนน้ำให้กินข้าวก่อนลูกน้ำตาลกินข้าวก่อนครับ เร็ว ดาว พี่วัว ตัวเล็ก แม่แดง สามสี โย่งไปไหนลูก โย่งมาหาแม่มา โย่งมาโย่งมาหาแม่ อันนี้ของโย่งเออ ต้องเดินมาง้อขี้งอนโอ้ยอะไรพันแข้งพันขาโอ้ยเดี๋ยวเสื้อขาด ทานครับแม่มาง้อดุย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  อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวกินดีๆสิลูกเดี๋ยวก็โดนแย่งอ่ะน้ำตาลกินดีๆกินดีๆโอ้ดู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  ดูดูดู ดาวแย่งพี่น้ำตาลไปอันนึง เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าดูดูดูไอ้นี่นี่ ดูดูดู งอนงอนเนี่ยคนนี้ขี้งอนเนี่ย ดูดิไม่ยอมกินนะแม่เอาขนมให้ไม่ยอมกินแม่ดีกันนะดีกัน เมื่อวานรถแม่ยางแตก โอ้ดูดู ง้อหน่อยนะแม่ง้อหน่อยนะดูดูดีกันนะ อ่ะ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 ลูก ไปไปไปหลบไป อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 ยุยอ่ะยุยอ่ะยุยยุยลองอ่ะยุย โอ้แล้วโอ้อ่าสามสีกินแทนพี่น้ำตาลไป ดีกันดีกันไม่งอนดิลูกขี้งอนนั้นเราเป็นผู้ชายงอนได้ไง เมื่อวานรถแม่ยางแตกลูก แม่เดือดร้อนไม่งั้นแม่เมื่อวานแม่มาแล้วตีสองอ่ะกว่าจะทำธุระอะไรเสร็จนะลูก แม่ต้องขนยางอีกโอ้ย ดีกันนะ ดีกันนะลูก ตีสองแม่ไม่กลัวหรอก แต่แม่มาไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวเสียงดังนะคนแถวนี้เขาตื่นแล้วก็เขาด่าแม่อีกไม่ได้ลูก ก็ต้องเกรงใจเขานะลูกนะ ดีกันนะ ดีกันนะ ดูดูดูมีคนมาเรียนหน้าแม่ไอ้นี่เนี่ย <laughs> แย่งซีนพี่น้ำตาลเราเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโยงกินของพี่น้ำตาลหมดแล้ว <laughs> เอ้ยลูก พอแม่อยู่ตรงไหนพวกนี้ก็จะตามมาหมดเลยทุกตัวดูสิแม่แดงสามสีพี่วัวตัวเล็กดาวโย่งดูสิ ดูสิ ดูสิรถก็จอดตรงนู้นเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ข้างถนนมืดมืดตึบตึบ ยอมกินละยอมกินละ ยอมกินละโอ้ ดีใจจังเลยยอมกินข้าวละโอ้ยลูก ต้องงอ ต้องกินกับพี่น้ำตาลเหรออร่อยใช่ไหมโอ้กินกับพี่น้ำตาลอร่อยจังเลย วางไว้ตรงนั้นตั้งหลายถาดดูซิต้องมาแย่งพี่น้ำตาลกินโอ้มีความสุขกินกับจ่าฝูงแล้วโอ้โหกินกับลูกพี่ดูซิ ดูซิกินกับลูกพี่ ฮะ ถึงแม่ป่ะ ดาวคิดถึงแม่ไหมพี่วัวคิดถึงแม่ไหมคะแม่แดง โยงคิดถึงมาม่าป่ะโยงมาจุยมาจุย อืมมาจุยมาจุยโยงสวัสดีเป็นนะคะเพื่อนๆหมาตัวใหม่ล่าสุดที่ถูกมาปล่อยกับกลุ่มนี้อะดื้ออะดื้ออะดื้อ <laughs> สามสีลูก หัวมีรูปหัวใจด้วย <laughs> ผวาโดนหนังกระติกยิงแล้วผวา เออลูกเอ้ย ปลอกคอยังอยู่นะ ปลอกคอยังอยู่ แม่แดง แม่แดงปลอกคอก็ยังอยู่ของดาวก็ยังอยู่ ของน้ำตาลหายของพี่วัวหาย ของโย่งเดี๋ยวให้หมาม่าหาซื้อให้ เดี๋ยวมาม่ามาเติมให้ลูก เติมให้น้ำตาล อ่ะ ลูกหมาของแม่ ต้องประเคน ต้องประเคนกินเลยลูกกินเลยกินกับพี่น้ำตาลเออสามสีกินกับพี่น้ำตาลตัวเล็กกินกับพี่น้ำตาลนะลูก เออดีกันแล้วดูดิโอ้ยแม่ดีใจกินข้าวแล้วยอมกินข้าวต้องง้อค่ะคนนี้ขี้งอน คนนี้ขี้งอนใช่ไหมลูกสามสีพี่น้ำตาลขี้งอนเนี้ยแม่ไม่มาดูงอนเลยดูดิ เขาก็มีหัวใจใช่ไหมลูกหนาวไหมหนาวกันไหมลูก สู้ๆนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้นะ นะ สู้ๆนะลูกหนาวไปหาที่หลบอุ่นๆนอน ติดกันน่ะจะได้อุ่นๆนะลูกรู้ป่ะ แม่อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นดูสิ ดูซิดูซิดูซิ ดูซิ แม่อยู่ตรงไหนพวกหนูก็อยู่ตรงนั้นพี่วัวเฝ้าอาหารอยู่ตรงนู้น <laughs> พี่วัวนอนเฝ้าชามอาหาร กินเลยลูกน้ำตาลกินเลยลูกตาลครับคุณตู้กินข้าวลูก คุณตู้ครับคุณตู้ครับดีกันแล้วใช่ไหมกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวลูก โอ้ดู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 ว่าแม่เทกระดูกให้แบ่งกันนะ คนละชิ้นลูก ถามสีไปหน่อยแล้วลูก แม่ก็ดาดปูให้จะได้ไม่เลอะ คนละชิ้นลูกอ่ะ กระดูกหมูไปแทะเล่นไป เอาเลยลูก เดี๋ยวแม่เรียกสามสีก่อน อืม เอาเลยเลือกเอาเอาไหนเอาเลยลูก กระดูกหมูกินเล่นลูก ได้ละ <laughs> โย่งไม่เอากระดูกหมูกินเล่นไหมลูกปะ พี่วัวคะ กินคนอื่นกันใหญ่ สามสีไม่รู้อยู่ไหน อืมโย่งมาฮะ สวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับมาม่าก่อนสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน <laughs> แทะกระดูกเล่นความสุขของเขาใช่ไหมลูก หนูก็ได้อันหนึ่งอันใหญ่ใช่ไหมคะอืมมีความสุขมีความสุข สามสีได้อันหนึ่ง <laughs> อยู่ข้างถนนเลยค่ะเพื่อนๆ บุญรักษานะลูก แข็งแรงปลอดภัยทุกตัวนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองให้พวกหนูแข็งแรงปลอดภัยทุกตัวลูก กินซะลูกกินซะ เดี๋ยวแม่เก็บกระดาษจะได้ไม่เลอะ กินซะลูก ความสุขของพวกเขาคือแทะกระดูกหมูมันคือความสุขเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ให้เขาอย่างเงี้ยความสุขของเขา อากาศหนาวหนาวเพื่อนๆข้างถนน ดีๆก็มีไฟสปอตไลท์นะไม่งั้นมืดตื้อๆเลย อืม กินนะ วันนี้เอาข้าวมาให้จ่อยเพราะว่าจ่อยเขาจะขี้กลัวเขาจะอยู่ในนี้ นี่ตรงนี้มีป้ายด้วย อืมเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้จ่อยแป๊บนึงนะลูกข้าวให้จ่อยละจ่อยก็เอาแต่ขนมไป วิ่งไปนู่นแล้วเอาแต่ขนม เอาไข่ขนมไป จ่อยกินเลยนะกินเลยลูกอืมกินซะแม่เอาอาหารเม็ดให้นะกินซะโอ้ย ไม่ได้บุกรุกนะจ๊ะ เอามือสอดเข้าไปเฉยๆจ้ะ หมาขี้กลัวจ้ะ อันนี้ของเรา พอจำตาลเอามามาให้ลูกเออไปไปฝันดีลูกฝันดีนะคะ อ่ะพอน้ำตาลครับโอ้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 ไปไปไปฝันดีลูกอยู่ไหน ขาดีขึ้นยังแม่ไม่ต้องป้อนยาแล้วนะกินยามากก็ไม่ดีแล้วดำอ่ะดำ ดำเอ้ย ดำ ดำอยู่ไหนลูก มาโบมากินข้าวมาดาม ดาม ดาม มาโบกินข้าวอ่ะ กินข้าว ดาม น้องอยู่ไหนอะลูก น้องไปไหน น้องไปไหนไปกินข้าวปะโบไปกินข้าวปะ มาหาแม่มามากินข้าวมา อันนี้แม่ให้ดำอ่ะ เดี๋ยวแม่มาเก็บอ่ะกินเลยมีขนมด้วยอันนี้แม่ให้ดำนะเดี๋ยวมากินนะอังขาวอยู่ไหนแม่เทน้ำไว้หน้าบ้านอ่ะ อ่ะอันนี้แม่เอาให้ลูกกินก่อนเดี๋ยวแม่มาเก็บอ่ะ ลูกกินก่อนกินครับลูกกินครับเออกินครับ แล้วขาวอ่ะลูกขาวไม่มาเหรอดูกระดิกหางสิ ขาวอ่ะลูก ขาวอยู่ไหน ไม่เห็นขาวเลย ขาวไม่มาเหรอ <coughs> หนาวไหมลูกตังหนาวไหม <coughs> กินดูดูกระดิกหาง กินเยอะๆลูก อ่ะแม่ให้ กินเลยลูกกินเลยลูก ขาวไม่ออกมาลูก ตังกินไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ออกมา จมูกลูกเย็นอย่างเงี้ยโอ้อ้อนแม่ดูซิตังอ้อนแม่บุญรักษาลูกนะขอให้มะเร็งไม่โตขึ้นนะครับ ให้หนูอายุยืนนะลูกบุญที่แม่ทำส่งให้หนูนะมะเร็งอย่าโตขึ้นนะนะ นะเออ ได้กลิ่นหมาสิได้กลิ่นหมาเดินน้ำตาไหลโถลูกเอ้ย โถลูกเอ้ยแม่ฝากยาให้เขาป้อนหนูหนูเขาป้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ พาไปกินอาหารให้หมดไปลูกป่ะ มา กินน้ำลูก กินน้ำ อยู่น้ำก็กินลูกแม่รอแม่รอแม่รอแม่ดับเครื่องรอแล้วเนี่ย <laughs> ดับเครื่องรอแล้วอยู่ข้างถนน รอเลยลูกแม่รอหมาแก่กินช้ากินกินกินน้ำลูกตังกินเลยแล้วขาวไปไหนเนี่ย ฮะ ขาวไม่ออกมาเหรอ เนี่ยน้องเป็นมะเร็งค่ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ส่งบุญให้เขานะให้มะเร็งไม่โตขึ้นให้อายุยืนยาวหมาแก่แล้ว <laughs> รักรักรักมาหาแม่ทุกคืนน่ะเนี่ยตัวเนี้ย นะแม่เทน้ำไว้หน้าบ้านแล้วนะลูกน้ำสะอาดแล้วนะ หิวน้ำก็ไปกินนะตอนดึกๆอ่ะนะ เออเดี๋ยวเอออ้อนแม่จมูกเย็นเชียบเลยลูก หนาวใช่ไหม หนาวใช่ไหมแม่ก็ไม่มีเสื้อมีเสื้อแม่ใส่ให้ให้ตังค์แล้วเนี่ย ฮะ อ้อนแม่เราอะมากินกินให้หมดลูกมามีน้ำด้วยอะ มากินน้ำป่ะ อ่ะกินข้าวลูก มาตังมากินข้าวให้หมดเร็วๆปาไปกินข้าวเร็วๆเนี่ย มาตังมากินเร็วๆแม่จะไปแล้วเร็วๆแม่เหนื่อยแล้วเร็วๆอ่ะไปกินข้าว เร็วกินข้าวเร็วเร็ว